And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
นางสบันงา แกน่ะ ต้องเผยท่าแท้วันนี้แหละ
วันนี้แหละข้าจะมาเปิดเผยความจริงให้ได้ ข้าจะมาจับนางงูผีให้ได้
พ่อคะ แล้วเราจะทำยังไง ให้รู้ว่านางสบันงาเป็นงูผีล่ะคะพ่อ
เราก็แค่วางต้นไม้ลงไปที่ใต้ห้องนอนของนางสบันงา มันจะทำให้นางสบันงาปวดแสบปวดร้อน และในที่สุดก็เผยร่างที่แท้จริงของตัวเองออกมา ไปรอดูผลกันดีกว่า
จริง จริงด้วยค่ะพ่อ ตอนนี้ไม่มีคนอยู่ ยิ่งเป็นโอกาสเหมาะ
อ้ายได้เวลานอนแล้วสิ ทุกคนไม่มีใครอยู่เลยแฮะ เอ่อ ทำไมจู่ๆถึงปปวดหัวขนาดนี้นะ เอ่อ แย่แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะ เอ่อ นี่มันอะอะไรกันน่ะ เกเกล็ดงูอีกแล้วเหรอ ทำไมกัน ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ใครก็ได้ ช่วยด้วย
แย่แล้ว คุณหนูสบันงา เกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆเลยสบันงาสบันงาสบันงาเกิดอะไรขึ้นอ่ะสบันงา
ช
ไม่ดีขึ้นแน่ๆเลยสบันงาสบันงาเธอเป็นยังไงบ้างสบันงาเกิดอะไรขึ้นอ่ะตอบฉันทีสิสบันงาสสสบันงาแย่แย่แล้วล่ะสิ นี่มันหายนะชัดๆเลยสบันงา
ไม่นะ มีคนเห็นจนได้ โถ่เอ้ย เราต้องรีบหนี รีบหนีแล้ว ก่อนที่จะโดนจับ ทำไมกันนะ ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ นี่มันอะไรกัน ฉันทำอะไรผิด ถึง ถึงได้มีสภาพเป็นแบบนี้
สบันงา เจ้าไม่เคยทำอะไรผิด สิ่งที่เจ้าทำล้วนแล้วแต่เป็นบุญกุศล มีแต่คนชั่วช้าเท่านั้นที่จ้องจะเล่นงานและทำร้ายเจ้าในสิ่งที่เจ้าเป็น สบันงา เจ้ามีชะตากรรมที่เป็นแบบนี้
แล้วทำไมมันต้องเป็นข้าล่ะ แล้วทำไมต้องเป็นข้า ถ้าเกิดว่าทุกคนรู้เรื่อง มันก็จะ
สบันงา เจ้าไม่ต้องกลัวในสิ่งที่เจ้าเป็น เจ้ามีชะตากรรมเป็นแบบนี้เช่นเดียวกับมนุษย์ผู้ชายคนนั้น เจ้าจะต้องเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เจ้าควรจะเห็นได้แล้ว สบันงา
ท ท่านคือใคร
เจ้ายังไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าข้าคือใคร แต่ข้ามีบางสิ่งอยากให้เจ้าดูนะ เจ้าน่ะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เจ้าก็คือธิดาของพญาอนันตนาคราชยังไงล่ะ
พระยาอนันตนาคราช หรือท่านกำลังหมายถึงพระยานาคเจ้า เอ่อ หมายถึงราชาผู้ปกครองพญานาค ทำไมท่านถึงแน่ใจล่ะว่าข้าคือธิดาของพระองค์
เอาเป็นว่าข้าแน่ใจก็แล้วกัน